กลับบ้าน ออกกำลังกายเช้าๆค่ะ ทำวันละเล็กละน้อยนะคะ ได้ เช้าๆก่อนกลับบ้านก็จะเคาะหนองไก่นะคะ ไม่ใช่สารเคมีนะคะถ้าฉีดยายามอย่าเป็นสารตกค้างเพราะไม่ คนทุเรียนท้าไม่ได้นะคะต้องทอนนะ คนยาคนทุเรียนกันค่ะ คุณนี้ ปลูกผักกินในนี้นะคะ ออกกำลังกายเช้าๆค่ะ โคนให้สักหน่อย ลองก็ได้ครึ่งข้างข้างน้ำนะคะ เช้าๆนะคะเสร็จจะขอน้องไก่ ถ้าทำงานในสวนเอาสักหน่อยนะคะก็ ทำมันละเล็กละน้อยนะคะ ได้ ทำมันละเล็กละน้อยนะคะ ได้ออกกำลังกายเช้าๆค่ะ ยาริท่าไว้นะคะ เอาต้นลงแก็บให้สักอันนะคะ เก็บที่มาก็ขึ้นแล้วเก็บทำความสะอาดยาด้วยนะคะ ถ้าไม่เก็บ แป๊บเดียวก็ขึ้นนะคะถ้าหน้าแหลงถ้าปล่อยได้เลยนะคะ คนทุเรียนท้าไม่ได้นะคะต้องทอนนะ คนยาคนทุเรียนกันค่ะ ยาริท่าไว้นะคะ เอาต้นลงแก็บให้สักอันนะคะ เก็บที่มาก็ขึ้นแล้ว โคนให้สักหน่อย ลองก็ได้ครึ่งข้างข้างน้ำนะคะ ออกกำลังกายเช้าๆค่ะ นะคะที่พระได้มาจาก เช้าเช้าก้อนกลับบ้านก็จะเคาะหนองไก่นะคะ ไม่ใช่สารเคมีนะคะถ้าฉีดยาย้ำอย่าเป็นสารตกค้างเพราะไม่ ยาที่ทาไว้นะคะ เอาต้นลงแก๊สสักอันนะคะ แก๊สที่มาก็ขึ้นแล้วนะคะ ทำมันละเล็กละน้อยนะคะ และ เช้าเช้าก้อนกลับบ้านก็จะเคาะหนองไก่นะคะ ไม่ใช่สารเคมีนะคะถ้าฉีดยาย้ำอย่าเป็นสารตกค้างเพราะไม่ เรียนคนนี้ถูกไหมนะคะ ต้องกลับบ้าน ทำมันละเล็กละน้อยนะคะ และ ทำมันละเล็กละน้อยนะคะ และ เรียนคนนี้ถูกไหมนะคะ ทำมันละเล็กละน้อยนะคะ และ ยาที่ทาไว้นะคะ เอาต้นลงแก๊สสักอันนะคะ แก๊สที่มาก็ขึ้นแล้ว เช้านะคะก็จะเคาะหนองไก่ ถ้าทำงานในสวนเอาสักหน่อยนะคะก็ เช้าเช้าก้อนกลับบ้านก็จะเคาะหนองไก่นะคะ ไม่ใช่สารเคมีนะคะถ้าฉีดยาย้ำอย่าเป็นสารตกค้างเพราะไม่ คลิปนี้พอเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี คลิปนี้พอเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี เรียนคนนี้ถูกไหมนะคะ โคนทุเรียนท้าไม่ได้นะคะต้องทอนนะคะ คนยาโคนทุเรียนกันค่ะ ต้องกลับบ้าน จะเก็บทำความสะอาดยาด้วยนะคะ ถ้าไม่เก็บ แป๊บเดียวก็ขึ้นนะคะถ้าหน้าแหลงถ้าปล่อยได้เลยนะคะ โคนทุเรียนท้าไม่ได้นะคะต้องทอนนะคะ คนยาโคนทุเรียนกันค่ะ ยาดิท่าไว้นะคะ ต้นต้องแก็บให้สะอาดนะคะ แก็บที่มาก็ขึ้นลา ยาดิท่าไว้นะคะ ต้นต้องแก็บให้สะอาดนะคะ แก็บที่มาก็ขึ้นลา เช้าเช้าก้อนกลับบ้านก็จะเคาะหนองไก่นะคะ ไม่ใช่สารเคมีนะคะถ้าฉีดยายามอย่าเป็นสารตกค้างเพราะไม่ คนทุเรียนท้าไม่ได้นะคะต้องทอนนะคะ คนยาคนทุเรียนกันค่ะ เช้าเช้าก้อนกลับบ้านก็จะเคาะหนองไก่นะคะ ไม่ใช่สารเคมีนะคะถ้าฉีดยายามอย่าเป็นสารตกค้างเพราะไม่ออกกำลังกายเช้าเช้านะคะ จะเก็บทำความสะอาดยาด้วยนะคะ ถ้าไม่เก็บ แป๊บเดียวก็ขึ้นนะคะถ้าหน้าแหลงถ้าปล่อยได้เลยนะคะ คนทุเรียนท้าไม่ได้นะคะต้องทอนนะคะ คนยาคนทุเรียนกันค่ะ เช้าๆนะคะเสร็จจะขอน้องไก่ ถ้าทำงานในสวนเอาสักหน่อยนะคะก็ ยาดิท่าไว้นะคะ ต้นต้องแก็บให้สะอาดนะคะ แก็บที่มาก็ขึ้นลาดีค่ะ ออกกำลังกายเช้าๆค่ะ เช้านะคะเสร็จจะขอน้องไก่ ถ้าทำงานในสวนเอาสักหน่อยนะคะก็เก็บทำความสะอาดยาด้วยนะคะ ถ้าไม่เก็บ แป๊บเดียวก็ขึ้นนะคะถ้าหน้าแหลงถ้าปล่อยได้เลยนะคะ ยาที่ท่าไว้นะคะ ต้องเก็บให้สะอาดนะคะ เก็บที่มาก็ขึ้นแล้ว เช้านะคะเสร็จจะขอน้องไก่ ถ้าทำงานในสวนเอาสักหน่อยนะคะก็เก็บทำความสะอาดยาด้วยนะคะ ถ้าไม่เก็บ แป๊บเดียวก็ขึ้นนะคะถ้าหน้าแหลงถ้าปล่อยได้เลยนะคะ กลับบ้าน